สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับถึงเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ สำหรับหลายท่านนะครับนะเข้าใจคำว่า hunch ไหมนะ hunch แปลว่าอะไรนะ hunch ก็คือลางสังหรณ์นะท่านเคยมีลางสังหรณ์ไหมนะซึ่งผมจะมาชวนคุยกันในวันนี้นะครับลางสังหรณ์เนี่ยบางทีมันอธิบายไม่ได้นะ ในเชิงของวิทยาศาสตร์แต่ว่ามันเกิดจากการสังเกตนะสังเกตเรื่องราวของภายในจิตใจนะสังเกตเรื่องราว นะเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าความรู้สึกของเราอะนะโดยการที่สังเกตข้อมูลหรือบริบทนะที่เปรียบเทียบกันนะครับ Hunch นะครับหรือลางสังหรณ์ช่วงนี้นะ มันคล้ายช่วงปี 2019 นะครับ สถานการณ์ขณะนี้เนี่ยค่อนข้างอ่อนไหวเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็อะไรจะ ตามมานะครับในปี 2024 หรือไม่นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับ สิ่งที่ผมสังเกตเห็นรู้สึกได้ในขณะนี้นะ สถานการณ์หลายอย่างค่อนข้างอ่อนไหวนะครับคล้ายช่วงปี 2019 นะครับ ช่วงปี 2019 เนี่ยมีอะไรบ้างนะก็ เดี๋ยวมาคุยกันนะแต่ว่าขณะนี้นะผมบอกว่าคล้ายๆปี 2019 ขณะนี้บอนด์ยิวหรือว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยนะมันดีดตัวสูงขึ้นนะครับนะที่มันเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า inverted yield curve โดยเฉพาะที่น่าสนใจจับตาดูเนี่ยคือยิวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ 10 ปีเนี่ยตัวนี้น่าสนใจเพราะมันเฉียดเฉียดจะใกล้ 5% นะครับถือว่าสูงมากนะ ถ้าเทียบกับก่อนเกิดนะวิกฤตนะครับต่างๆเนี่ยมันอยู่ประมาณไม่ถึง 2% นะตอนนี้มันประมาณ เกือบ 5% ละนะวันที่ผมทำคลิปเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ประมาณ 4.66% นะครับ อันบอนด์ยิวของสหรัฐเนี่ยดีดตัวสูงขึ้นแสดงมีการขายออกนะครับของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยต่อเนื่อง หรือว่าง่ายคือคนไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับนั่นเองมันก็เป็นต้นทุนนะของการลงทุนนะของบริษัทองค์กรเอกชนต่างๆนะครับซึ่งก็ไปถือครองใช่ไหมก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจมีความอ่อนไหว รวมถึงสงครามในขณะนี้นะผมดูแล้วก็ยังมีโอกาสนะที่จะขยายตัวบรรปลายอยู่ นะครับแล้วก็ ช่วงนี้นะ ช่องผมเนี่ยเท่าที่สังเกตดูนะครับมันจะมีลักษณะที่เรียกว่าป้ายเหลืองป้ายเหลืองคือมันจะอ่อนไหวต่อการโฆษณานะครับ คล้ายๆกับมีการเซ็นเซอร์ข่าวสารนะเริ่มกลับมานะ คล้ายๆกับช่วงปี 2018-2019 นะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับในช่วงปี 2019 นะวันนี้จะมาชวนคุยกันคือช่วงนั้นเนี่ยนะปลายปี 2018 นะตลาดหุ้นสหรัฐร่วงนะจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟด พอต้นปี 2019 นะเฟดจึงกลับลำ 180 องศานะครับก็ทำการ เขาเรียกว่า คงดอกเบี้ยแล้วก็ลงดอกเบี้ยมานะในปี 2019 นะครับ แล้วก็ช่วงประมาณ เดือนสิงหาคมกันยายนเนี่ยมันก็เกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งคือเรื่องของสภาพคล่องเกิดขึ้นในช่วงนั้นนะ ทำให้ตอนนั้นเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐต้องใช้ปฏิบัติการที่เรียกว่า Repo นะ Operation คือ Repurchase Agreement นะหมายถึงว่าตอนนั้นเนี่ยบรรดาธนาคารต่างๆนะพาณิชย์เนี่ยขาดสภาพคล่องก็ต้องกู้ยืมกันนะทำให้อัตราดอกเบี้ยนะที่กู้ยืมกันข้ามคืนเนี่ยกระโดดพุ่งสูงขึ้นนะไปถึงเลข2หลักทำให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดเนี่ยต้องเข้ามาแทรกแซงโดยปฏิบัติการ repo นะปฏิบัติการ ก็เรียกว่าให้เงินกู้นะแก่บรรดาธนาคารต่างๆนะครับโดยการที่เอาสินทรัพย์นะมา เปลี่ยนเป็นสภาพคล่องนะข้ามคืนอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นปฏิบัติการรีโปในช่วงนั้นแหละ นะที่ทำแทบทุกวันเลยนะทำทุกวันเลยก็ว่าได้นะแรกๆนึกว่าทำชั่วคราวโหทำต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ช่วงปีนั้นนั่นเองนะ2019 ช่วงปลายปีนะช่วง กันยายนตุลาคม 2019 ผมก็ถึงเตือนไงครับว่าสถานการณ์อ่อนไหวนะมันเสี่ยงไอ้ global Great Depression สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดนะจะเกิดขึ้นนะตอนนั้นผมเห็นโอกาสมากกว่า 10% เกิดขึ้นยิ่งเตือนกันแล้วพอเข้าปี 2020 ก็เกิดเหตุการณ์ใหญ่ นะครับการระบาดของโรคนะครั้งใหญ่เลยนะโควิด -19 นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คล้ายๆกัน ในช่วงนี้นะช่วงปี 2023 เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความอ่อนไหวคล้ายๆกันนะครับ ผมจึงคาดการณ์ว่าอะไรจะตามมาในปีหน้า 2024 ในเมื่อความอ่อนไหวมันคล้ายๆกับช่วงปี 2019 ซึ่งผมเตือนเรื่อง global Great Depression นะตามที่ผมขึ้นให้ดู นะครับว่าเสี่ยงนะที่เศรษฐกิจโลกจะตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่ ในปี 2024 คำถามคือว่าเศรษฐกิจการเงินโลกจะดีขึ้นไหม มุมมองส่วนตัวผมนะครับไม่นะครับมันจะเป็นขาลงต่อไป อาจจะเกิดการ crash หรือการร่วงทั้งตลาดทุนตลาดหุ้นแล้วก็ ตลาดพันธบัตรรัฐบาลนะครับและเอกชนด้วยนะครับ ความขัดแย้งและสงครามจะยุติลงไหมนะส่วนตัวผมก็มองว่าไม่นะครับก็จะคงยืดเยื้อต่อไป นะครับแล้วก็มันเป็นส่วนหนึ่งของ Great Reset นะครับแล้วถามว่าราคาทองคำจะเป็นขาลงไหมคำตอบก็ไม่นะครับ นะคงจะทรงตัวและมีทิศทางขยับขึ้นต่อไปนะครับ แล้วถามว่ากระบวนการ Great Reset เนี่ยจะจบหรือยัง นะผมก็ตอบว่ายังจะไม่จบนะครับจะดำเนินต่อไปในสิ่งที่ผมคาดการณ์ก็จะใช้เวลา2ปี4ปีนะครับหรือ6ปีนะแล้วแต่สมมุติฐานแล้วกันนะครับนี่คือสิ่งที่ผมมาเล่าสู่กันฟังนะว่า Hunch หรือว่าลางสังหรณ์ ช่วงนี้คล้ายช่วงปี 2019 นะที่เคยเตือนกันถึงเรื่องสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ อ่อนไหวอย่างเงี้ยนะแล้วปีหน้า2024จะเกิดอะไรขึ้นนะลองติดตามกันแล้วกันนะครับ ก็ท่านที่สนใจนะครับต้องการนะรับชมการสัมมนาออนไลน์ผมนะก็สามารถนะครับดูได้ขณะนี้ผมเอาลงไว้ใน คลิปในช่องผมแล้วนะก็สมัครเป็นสมาชิกเข้ามานะครับสมัครอย่างไรมีสมาชิกกี่ระดับกี่ประเภทนะครับก็ลองดูใต้คลิปนี้นะครับต่อท่านต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมก็สามารถทำได้ตามบัญชีนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะทุกการสนับสนุนนะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ถือเป็นการร่วมสนับสนุนช่องผมเช่นเดียวกันนะครับฟังพี่นายก่อนแล้วค่อยเชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ